กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena Free Fire เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราว่ากันด้วยเรื่องของโหมดซอมบี้อัปเกรดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ มีคนขอเข้ามาเพียบเลยไพ่ครับ ช่วยเล่นโหมดซอมบี้ให้ดูหน่อยนะครับ อ่ะ ได้เลยครับ ขอมาก็จัดให้เรามาดูที่หน้าประกาศของ จี เอ็ม กันก่อนนะครับ นี่เขาบอกว่าการอัปเกรดของโหมดล่าซอมบี้นี่มีทั้งหมด ห้า ด่านนะครับ ด่านที่เป็นไฮไลท์ของอัปเดตครั้งนี้ก็คือกองทรายหายนะครับ เป็นด่านที่เราสามารถขับรถไล่เหยียบซอมบี้ได้นะ นี่เขาบอกว่าใช้ยานพาหนะเพื่อผ่านด่านในแผนที่ใหม่ อันนี้สนุกมากเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ ส่วนด่านที่สองชื่อลงดันครับ อันนี้เป็นด่านเก่าที่เขาเอามาอัปเกรดเพิ่มความยากเข้าไป ด่านที่สามปีศาจคู่ครับ อันนี้ก็ด่านเก่าสามารถสู้กับบอสได้สองตัวพร้อมกัน ด่านที่สี่นักล่าฆ่าหัว อันนี้ก็สนุกครับ มันเหมือนกับด่าน สี่ วี สี่ นะ แบ่งเป็นสองทีมแล้วก็ต้องไปยิงผีเก็บโทเค็น แล้วก็เอาโทเค็นเนี่ยไปซื้อบอสปล่อยใส่ฝั่งศัตรูนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเล่นให้ดูเหมือนกันสนุกมาก และด่านที่ห้าครับยิงยับซัดกันนัว อันนี้ผมไปลองเล่นแล้วไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ คือด่านมันเหมือนคาร์บแลนด์อะทำยังไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเล่นดูสองด่านก็คือกองทรายหายนะกับนักล่าฆ่าหัวนะฮะ
Okay.
แต่ก่อนที่เราจะไปดูในด่านเนี่ย มาดูตรงนี้ก่อน อันนี้คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของอัปเดตนี้นะครับ ก็คือของรางวัลนั่นเอง นี่มีท่าเต้นซอมบี้ให้เราแลกด้วยนะครับ เป็นท่าฟรีที่ลงไปเล่นในด่านแล้วเราจะได้โทเค็นเนี่ยเอามาแลกได้นะ ใช้ สองพัน ผมเพิ่งมี แปดร้อย กว่าเอง ส่วนอันนี้ skin ระเบิดนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นกล่องศพหรือเปล่า เป็นมังกรทะลุไข่ออกมา แล้วก็มี skin ปืนสำหรับด่านซอมบี้ด้วยนะครับ นี่ เอ็ม โฟร์ damage สิบห้า max สิบ ลั่นสี่ ค่าสถานะอย่างเวอร์นะฮะ แล้วก็มียิงยุงด้วย มี เอ็กซ์ เอ็ม แปด ด้วย มี ยู เอ็ม พี ด้วย แล้วก็ซองยาวนะครับ รอบนี้มาหลายปืนจัดเลย หูจะเก็บครบไหมครับเนี่ย ก็ skin ปืนเนี่ยผมยังไม่ได้แลกให้ดูนะครับ เพราะเท่าที่ไปลองเล่นดูเนี่ย ไม่มี skin ปืนเราก็เล่นไหวนะครับ เดี๋ยวขอเก็บโทเค็นมาแลกท่าเต้นให้ครบก่อน ส่วนปืนเดี๋ยวผมค่อยมาแลกเก็บตามหลังนะฮะ ส่วน skill ตัวละครวันนี้ผมจะใส่เป็น combo ที่สามารถเอาตัวรอดได้ดีในโหมดนี้นะฮะ ก็คือมิเกลครับ kill ซอมบี้ได้ก็จะได้รับ อี พี อัตโนมัติ อี พี ที่ได้มาก็เอาไว้ให้โอเลออนแปลงร่างหลบซอมบี้ในช่วงชุลมุนนะครับ อ่าสองตัวนี้มันต้อง combo คู่กันนะ แล้วก็มีใจครับ kill ซอมบี้ได้ก็เติมลูกอัตโนมัติ มีโจตา kill ซอมบี้ได้ก็เติมเลือดได้ด้วย ส่วนกู้หูใส่เป็นล็อกคูณลด cooldown สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามีผลในโหมดนี้หรือเปล่า แต่ผมจะใส่เผื่อไว้ก่อนกันละกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลย ด่านแรกวันนี้ก็คือกองทรายหายนะในระดับความยากนะฮะ ไปดูกันสิว่าเล่นจริงเนี่ยจะมันอย่างที่ผมบอกไว้หรือเปล่า พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ เริ่มเกมมาปุ๊บนะครับ ก็จะมี skill มาให้เราเลือกก่อนเลย เราต้องเลือก สอง อันนะ อันแรกผมเอาเป็นเซอร์ไพรส์นะครับ ได้รับไอเทมแบบสุ่มทุกๆ สิบห้า วินาที อันนี้ก็คือลุ้นให้มาได้ป้อมปืนนะ เพราะว่ามีประโยชน์มากนะครับ
Okay.
อ่ะ มาแล้วด่านที่หนึ่ง ระดับความยากเลือกเซอร์ไพรส์หนึ่งอัน ส่วนอีกอันเอาเป็นสุดยอด เอส เอ็ม จี แล้วกัน ก็เพิ่มความเสียหายนะฮะ แล้วก็ซื้อของที่ตู้นะครับ ผมจะเล่นเป็น ยู เอ็ม พี เป็นปืนพื้นฐานที่ใช้ดีในโหมดนี้นะครับ นี่ แล้วมันก็จะมีรถจอดเรียงรายนะ <laughs> ขึ้นบิ๊กฟุตก่อนเลย มา มากับแจ็คกี้แล้วก็แฮมนะครับ น้องใน clan อีกสองคนมาช่วยกัน ไปครับ ออกเดินทาง งัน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  <laughs> ชนกระจุยกระจาย โอ้โห สนุกสนานนะครับ เหมือน จี เอ็ม ทำให้ระบายอารมณ์ เอาล่ะ เข้า checkpoint แรกนะครับ แล้วก็ซอมบี้มากมายนี่ วิ่งปาดหน้ารถเหรอ นี่มันซอมบี้หรือเห็บหมาครับเนี่ย เหยียบหมดอะไม่สนซอมบี้ใคร <laughs> ชนกระจุยกระจาย นี่นะกวาดยกกองไป มาถึง checkpoint กันแล้วนะครับ อ่ะ เราก็ต้องเตรียมตัวสู้นะ ผมตั้งป้อมปืนก่อนเลย มีกี่ป้อมก็ตั้งไปนะครับ แต่ว่ามันจำกัดนะ แล้วก็บู๊ครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ยิงอย่างเดียว สังเกตว่าด้านบนเนี่ยมันจะมีเวลานะครับ เราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ จนกว่าเวลาจะหมดนะฮะ ก็ยิงไปเรื่อยๆครับ คือด่านเนี้ยบางคนอาจจะรู้แล้วนะว่ามันสามารถทำบั๊กได้นะฮะ ทำบั๊กเนี่ยมันจะใช้เวลาน้อยกว่า แต่ผมจะไม่ทำนะครับ ผมจะเล่นแบบปกติ เราจะเล่นแบบสายบูล้างผลาญนะ ยิงไปเรื่อยๆครับ บีระเบิดก็เฟี้ยงไปนะครับ เสียงอย่างลั่น เอาล่ะนับถอยหลังครับ เอาล่ะตอนนี้น่าจะผ่านแล้วนะครับ มันดีเลยนิดนึง เรียบร้อยครับ สำเร็จเป้าหมายแรก แวะซื้อของก่อน ตังมีอยู่ เก้าพัน นะ ซื้อยังไม่ได้ ผมจะซื้อไอชิปที่มันใส่ปืนคู่ได้นะครับ ต่อไปด่านที่สองครับ ก็เลือกบัฟเหมือนเดิมอันนี้เอาเป็นป้อมเพิ่มขึ้นก่อนเลย จะได้ตั้งป้อมได้เยอะๆ แล้วก็อีกอันนึงเอาเพิ่มค่า เอช พี สูงสุดละกัน เลือดเราจะได้เยอะขึ้นนะครับ เพิ่ม เอช พี สอง ต่อการกำจัดศัตรูหนึ่งครั้ง โห แล้วเรายิงเป็นร้อยอะบอกเลย เลือดขึ้นเรือๆแน่นอนนะครับ เอาละ มา ได้เวลาผจญภัยก๊อกสอง เหมือนเดิมครับ มีระเบิด มีป้อมปืนอะไรเราก็เคลื่อนๆไป สังเกตว่ารอบนี้มีบอสมาด้วยนะ ใส่สูตรมาเรียบร้อยเลย ผมขอตั้งป้อมปืนก่อนละ เออ ไม่เป็นไรครับ ตายเป็นเรื่องปกติด่านนี้ เนี่ยมากับเพื่อนก็ดีนะ ช่วยกันยิงช่วยกันชุบนะครับ มาได้เวลาบูสังเกตว่านอกจากบอสแล้วซอมบี้มันก็จะเริ่มโหดด้วยนะครับเนี่ยมันจะมาแบบเป็นขบวนเลยนะเห็นปะ มาเยอะจัดอ่ะเราก็ยิงไปเรื่อยๆถ้าใครยังยิงไม่คล่องก็เน้นอยู่กับเพื่อนนะครับหลบหลังเพื่อนไปก่อน ส่วนผมนี่เล่นห้าวไงอยู่กลางดงโอ้โหใจเย็น นอกจากลูกเตะแล้วยังมีปืนคู่อีกพี่บอส ถอยก่อน ต้องเล่นเชิงนิดนึงนะเข้าใกล้ไม่ได้ บอสจะบวกอย่างเดียวเลย ทั้งต่อยทั้งเตะสำนักไหนเนี่ยเรา อีกห้าวินาทีครับ นับถอยหลัง เวงระเบิดไป แปลงร่างหลบ เรียบร้อย ผ่านนะครับด่านสองก็คือเริ่มตึงมือนิดๆแต่ว่าก็ยังได้อยู่นะ ต่อไปด่านที่สามครับเหมือนเดิมต้องเลือกสองบัฟนะฮะอันนี้มีอะไรบ้าง ป้อมขับไล่ป้อมจะไล่ศัตรูใกล้เคียงออกไประยะหกเมตร cooldown สี่วิอ่ะเอาวันนี้ก่อนเลยเพราะว่าผมอาจจะเน้นสายป้อมเป็นหลักนะครับมันมีประโยชน์มาก แล้วก็อีกอันนึงเอาอะไรดีอะรีไซเคิลกระสุนไหม magazine ของอาวุธปัจจุบันจะเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่กำจัดเป้าหมายเอออันนี้ถือว่าดี ลูกกระสุนในแม็กจะได้เยอะๆและตอนนี้เราก็เริ่มรวยแล้วนะครับอ่าซื้อ ยู เอ็ม พี อีกกระบอกกับชิปถือปืนคู่แล้วก็ซื้อป้อมปืนด้วยตุนมาเยอะๆเลยนี่ ยู เอ็ม พี คู่กู้โลกแปะป้อมปืนไป นี่นะครับเราก็จะตั้ง เป็นกองหน้าเลย เราไม่ต้องเข้าใกล้เราเอาป้อมนี่แหละอยู่ข้างหน้าเรา เนี่ยพอซอมบี้วิ่งมาก็จะโดนป้อมก่อนนี่อัจฉริยะ เฮ้ยตัวอะไรโดดมาเคลื่องระเบิดไป เล่นระยะนิดนึงอย่าเข้าไปติดมาก อุ้ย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  เออ รอเกิด มาคุณถูกชุบชีวิตเรียบร้อยตอนนี้มันบอกว่าให้เราเข้าถึงตำแหน่งเป้าหมายนะครับนะประตูเปิดแล้วมันจะมีรูปธงขึ้นข้างบนนะ เราก็ต้องเอาตัวรอดไปด้วยแล้วก็พยายาม เดินไปที่ checkpoint นะครับ อยู่รอดจนกว่าประตูจะเปิดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวิ โอเค ยืนยาวๆเนี่ยนะครับ checkpoint มันอยู่ด้านซ้ายเพื่อนน่าจะเข้าไปแล้ว แต่เข้าไม่ได้หรอกเพื่อน เราต้องตั้งรับตรงนี้ นี่ครับประตูมันจะปิดนะเห็นปะ อ่ะเราก็ต้อง ทำตามกติกานะครับอยู่รอดจนกว่าประตูจะเปิดตอนนี้เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบวิ บูมันกลางสะพานเนี่ยแหละ นี่ครับสังเกตว่าไอตัวใหญ่เนี่ยมันมาเยอะขึ้นนะมันไม่ง่ายเหมือนช่วงแรกๆแล้วนะครับมาทีเป็นกระบวนก็ยิงไปถอยไปเรื่อยๆ อย่าอยู่นิ่ง สู้ๆทุกคนคือมันยิงไม่หมดหรอกซอมบี้เนี่ยเราทำได้แค่ยิงแล้วก็ถอยประคองเวลาเอาไว้นะครับ
Okay.
อู้เบาเบาเบาเนี่ยช่วงชุลมุนก็กดโอเลออนไป ยื้อชีวิตได้ โห แล้วดูข้างบน พอๆกับข้างล่างเลย เนี่ยพอมันเห็นคนมันวิ่งใส่เลยนะครับ ยืนนิ่งไม่ได้แปะป้อมไป ถอยยาวๆ ถอยยาวๆ อย่าอยู่นิ่ง อีก ห้าสิบห้าวินาทีครับ ห้องสุดท้ายมันก็จะนัวๆหน่อย มาดูกันว่าผมจะรอดจากห้องนี้ได้หรือเปล่า สี่สิบวิสุดท้าย เฮ้ย แล้วนี่มันไอ้บอส ซามูไรนี่หว่า บอสสมัยยุคบุกเบิก freefire นะครับ มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้เจอกันนานเลยเพื่อน love แต่รอบนี้เขาไม่เรียกสายฟ้ามาผ่าแล้วนะ รู้สึกจะเป็นกระโดดแบบ โจมตีประชิดแทน นี่ครับ step เดิม ยิงไปถอยไปสิบวิสุดท้ายครับ สู้มันเพื่อนๆ อย่าไปหยอง นับถอยหลัง สาม สอง หนึ่ง หมดเวลาประตูเปิดแล้วไปเร็ว สำเร็จ ผ่านเรียบร้อย คว้าบูย่ามาได้แบบสวยงามนะครับล้มลุกคลุกคลาน ทีมงานคุณภาพนะฮะ ไม่ยากเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่เล่นเป็นเนี่ยพยายามชวนมานะครับ เล่นเป็นทีมกับเพื่อนมันจะรู้สึกโอเคกว่าไปสุ่มนะ เพราะว่าบางทีสุ่มเจอคนที่เขาไม่เป็นเนี่ยมันก็พาทีมเป๋ได้เหมือนกันนะครับ ใช้เวลาไป แปดนาทีครึ่งนะครับ ก็จบเกมเนี่ยมันจะมีของรางวัลด้านซ้ายบนบอกนะว่าเราได้โทเค็นอะไรยังไงนะครับ รอบนี้ก็ได้มาทั้งหมด สี่สิบ โทเค็นนะจ๊ะ ในเดือนนี้นะครับ ยังมีผู้ชม สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกันด้วยนะฮะ เพื่อที่คลิปจะได้เด้งขึ้นฟีดบ่อยๆ และผมจะได้ถึง เก้าล้านซับไวๆด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ เราไปดูด่านที่สองกัน ด่านนี้ก็คือนักล่าค่าหัวที่เป็นการเล่นในรูปแบบ สี่ วี สี่ นะครับ อ่า รอบนี้ขนไปเต็มแคนเลยนะ ไม่ชนะเนี่ยให้มันรู้ไป <laughs> ไปครับ go to the เริ่มเกม อู้ หาห้องไวจัด แสดงว่าคนชอบนะเนี่ยด่านนี้ เนี่ยครับ พอเข้ามาแล้วมันก็จะบอกว่ากำจัดซอมบี้เพื่อเก็บหินปีศาจไว้ หินใช้สำหรับเรียกคนแล่เนื้อ อ่า จะเห็นว่ามันมีทีมเราแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้าม มีกำแพงกั้นด้วยนะครับ มีสี่บิวให้เราเลือกครับ มีนักเก็บเกี่ยว นักล่าอสูร นักจู่โจมผู้ช่วยเหลือ ผมจะเลือกเป็นนักจู่โจมกันละกัน ระดับเราเนี่ยมันสายบวกนะ มันต้องจู่โจม ก็คือเป็นเซต skill ที่เขาจัดเอาไว้ให้นั่นแหละนะฮะ นี่ใครก็มาปักธงอะไรเนี่ย ปักธง clan ไปลุยกันกำจัดซอมบี้และเก็บหินมังกร ก็คือยิงซอมบี้ใน map นะครับ เนี่ยเราก็ยิงไป ยิงเสร็จมันจะมีหิน drop เนี่ยมันคือโทเค็นนะครับเนี่ยพอเก็บปุ๊บมันจะมาเพิ่มด้านล่างเห็นปะที่เป็น สี่ทับสามสิบ เนี่ย อ่าก็คือไอหินตรงเนี้ยเราใช้เรียกปีศาจ ไปโจมตีฝั่งตรงข้ามนะครับตอนนี้เราต้องเก็บไปเยอะๆก่อน ตัวเล็กๆก็จะได้ศพละสามเม็ดนะ นี่ครับยิงไปเรื่อยๆเก็บสะสม ประตูของฝ่ายเราถูกเปิดแล้ว ประตูอะไรครับโดเรมอนหรือเปล่า นี่ตัวใหญ่แล้วก็ยิงได้นี่ตัวใหญ่มันจะ drop เม็ดใหญ่นะอ่าแล้วก็ยิงไปเก็บไปนะครับ เน้นหัวนะครับมันจะตายไวหน่อย เฮ้ย ใครเขา warp มา ผิดฝั่งแล้วไอ้น้องนี่นะกลับหลุมไปซะ มันสามารถ warp ไปป่วนฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับและผมเก็บโทเค็นมาแล้วทำไมไม่ใช้ครับเนี่ย เราต้องกดใช้ด้วยนะมันจะมีสิบ สิบห้า ยี่สิบอ่ะก็กดไปนะครับคือยี่สิบเนี่ยจะเป็นไอปีศาจตัวใหญ่น่าจะบอสซามูไรนะถ้าผมเดาไม่ผิด พอเรากดปุ๊บเนี่ยไอบอสพวกนั้นอ่ะมันจะไปโผล่ฝั่งตรงข้ามนะ เขาก็ต้องรับมือกับบอสที่เราส่งไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นหลักการมันก็คือแค่ยิงเยอะๆจะได้เก็บโทเค็นมากๆแล้วก็เรียกบอสส่งไปเยอะๆนะครับ อ่าแค่นี้เอง เป็นการเล่นใน สี่ วี สี่ ด่านซอมบี้อะไรอะทีมของคุณเรียกคนแล่เนื้อออกมากำจัดมันเพื่อชนะแบบนี้เฮ้ย นั่นมันไอ้บอสซามูไรนี่หว่า ไอ้ข้างในนี่บอสจำมั่ม ต้องช่วยกันยิงบอสใช่เปล่า เฮ้ยโอ้โหพุ่งมางี้ ลูกพี่ซามูไร ไม่เจอกันนานยังห้าวเหมือนเดิม เอาล่วงเฉย เนี่ยครับตอนนี้รู้สึกว่าจะเป็นรอบ final แล้วนะครับสังเกตว่าด้านบนมีหลอดเลือดสองฝั่งนะซ้ายขวาของเราเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับเป็นเลือดบอสคือฝั่งไหนคิวบอสตายก่อนก็จะจบเกมชนะไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องระดมปืนเล็งไปที่หัวบอส จำมัมโดนลุมแหละจังหวะนี้ สูสีแล้วเนี่ยคะแนนด้านบนยังไงเอาหน่อยเพื่อน ถ้าคุณแน่อย่าแพ้ฝั่งตรงข้ามเอา แจ็คกี้ล่วงซะงั้นไม่เป็นไรเกิดใหม่ได้เร็ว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 ชนะชนะชนะ ยิงหัวบอสยิงหัวบอส อีกนิดเดียว
お前はもう死んでいる。何？
เล็งหัวเล็งหัวเล็งหัว สวย ศัตรูถูกกำจัดอ่าเรียบร้อยนะครับจบการต่อสู้แต่เพียงเท่านี้ คือนึกจะจบก็จบเลยนะครับง่ายๆแค่นี้เองนะฆ่าบอสได้ก่อนก็จบเกมทันทีเป็นการต่อสู้ใน สี่ วี สี่ เวอร์ชันด่านซอมบี้นะครับ คุณชนะไปด้วยแต้ม แปดร้อยสิบหก นะฮะ อ๋อเขานับเป็นแต้มใช่ไหมด่านนี้ ยิงเยอะแต้มเยอะโอกาสที่ชนะก็เยอะตามนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดซอมบี้อัปเกรดในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ รอบนี้รู้สึกว่าจะตรงปกนะ นี่มีบอสซามูไรมีบอส Butcher นะครับ ก็เข้าไปในเกมก็มีจริงๆนะฮะ โดยรวมแล้วผมถือว่าทำได้มันกว่าปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าปริมาณซอมบี้เนี่ยมันมหาศาลเลย แล้วก็มันได้ระบายอารมณ์ตรงช่วงขับรถชนด้วยนะครับ สนุกสนานกันเลยทีเดียว อ่ะ ก็ลองแวะเข้ามาเล่นดูแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยก็ลองโหมดง่ายดูก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยไปโหมดปกติ แล้วก็มาโหมดยากนะครับ ส่วนตรงนี้นะฮะ ล่างขวาเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ สังเกตว่ามันจะมีเวลาบอกนะครับเนี่ย อีกห้าวันมันก็จะเปลี่ยนนะครับ ก็ต้องลุ้นกันว่าจะมีอะไรวนมาให้เล่นนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเข้ามาแลกท่าเต้นกันด้วยนะจ๊ะ สองพัน โทเค็น ส่วนตัวผมก็ขอไปเก็บต่อก่อนนะครับ ยังไม่ครบเลยขาดอีกเพียบ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ